เจริญธรรมทุกๆคน วันนี้วันจันทร์ที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นแปดค่ำวันพระน้อย เดือนสิบสองปีเถาะ อ้าว อาตมาก็ อยากจะบอกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่อาตมาจะเทศตาม ที่เขามีกำหนดให้เทศ เพราะงั้นอาตมาจะเทศต่อไปในอนาคตนั้น หรือไม่อย่างไร ก็มาถามหมอดูแป้งก็ได้ ว่าเขาต้องจับยามสามตาดูวันนี้อาตมาจะมาเทศไหมไม่รู้ไม่มาเทศก็ไปตอบไปตามเอา
วันวันนี้ผมยังกะผิดเลยครับ กลับบ้านไปแล้วครับผม ต้องมาใหม่
เออมันก็ มันร่อยหรอไปเมื่อยที่จะ ทำอะไรต่ออะไรแล้วตอนนี้ อาตมาบอกตรงๆบอกพูดมาหลายทีแล้วว่าอาตมาฝืน ชีวิต พยายามลากสังขารไป มันก็ลากไป เมื่อยเต็มที นะเอาก็ลากได้ก็สู้ไปทำไปเรื่อยๆ เอส เอ็ม เอส คุณช่อทิพย์หนูทอง ชาวโศกทั้งในและนอกบวร ชาวโศกทั้งในและนอกบวรสมณะสิกขมาศ รวมทั้งชาวแพทย์วิถีธรรม รวมแล้วนี่ไม่น่าจะถึงแสนคน นะว่างั้นนะ เรียนถามพ่อครูว่าคนแสนคนนี้จะช่วยสืบทอดศาสนาพุทธ ต่ออีก สองพันห้าร้อย ปีได้อย่างไรคะ อืม นั่นสินะคนไม่ถึงแสนคนเนี่ยจะสืบทอดศาสนาพุทธ ต่อไปอีกได้อย่างไร ก็ตอบว่ามัน เท่าที่มันมีเนื้อ นะ เนื้อ เนื้อของ คำว่าสืบทอดศาสนาพุทธนี่จริงๆคำว่าพุทธศาสนาพุทธมันยังมีอยู่ โดยรวม นะ โดยรวมตีกินไปหมดว่าพุทธ โดยรวมมันยังมีอยู่ แต่เข้าไปถึงแก่น แก่นของพุทธมันไม่มีแล้ว ทีนี้เมื่อไม่มีแล้วจะทำยังไง เมื่อไม่มีก็ต้อง มีผู้ที่รู้ว่าแก่นหรือมีแก่นจริงๆเนี่ยเอาแก่นมาใส่ นี่พูดเป็นรูปธรรมเลย ต้องพยายามเอาแก่นมาใส่ ที่จะเแก่นที่จะใส่เอาแก่นใส่ใส่ยังไง เอาแก่นใส่ ใส่ยังไง ใส่เข้าไปด้วยเรื่องด้วยด้วยสภาพยังไง แก่นเนี่ย ประกอบไปด้วย กระพี้ประกอบไปด้วยเปลือก ประกอบไปด้วยสะเก็ด นะ และก็มันก็ไม่มี ต้นดอกใบ เอง คำว่าไม่ใช่ต้น ใบผลดอก
ทันทีที่ผมได้ฟังคำถามจบ ผมก็คิดคำตอบขึ้นมาไว้ สำรอง <laughs> ผมก็คิดอย่างนี้นะครับพระท่าน ว่าเขาเขาเป็นห่วงว่าจำนวนคนแค่แสน เป็นห่วงว่าปริมาณคนแสนคนจะไม่ใช่ศาสนา ถ้าถ้าคิดอย่างนั้นเนี่ยไม่ถูกนะครับ การสืบทอดศาสนาต้องหมายถึงว่าแม้มีคนห้าหกคนที่ได้เป็นอรหันต์ นั่นก็เท่ากับว่าได้สืบ พระพุทธศาสนาแล้วนะครับ ครับผม
ก่อนศาสนาพุทธจะเกิด มีพระพุทธเจ้าองค์เดียว แล้วก็นำ แก่น นำกระพี้นำเปลือกนำสะเก็ดนำ ต้นดอกใบที่เป็นของแท้นะ ต้นดอกใบเนี่ย อันนี้เป็นธรรมะที่ ต้องแยกกันอย่างสำคัญเลย พอเริ่มต้นที่จะเป็นศาสนาพุทธนั่นคือ ศีลสมาธิปัญญา เริ่มต้นด้วยศีล ศาสนาพุทธไม่เริ่มต้นด้วยศีลไม่ใช่ศาสนาพุทธ เพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นพุทธนั้น ต้องนับที่ศีล เริ่มต้นมีศีลห้าหรือยัง ถ้ายังไม่มีศีลห้า หรือมีศีลห้าไม่ครบ คนนั้นยังไม่ใช่พุทธ คำว่ามีไม่ใช่ไปท่องเอา มีคือต้องประพฤติได้ อย่างน้อยประพฤติด้วยรูปของกายกายกรรมวจีกรรมข้างนอกพฤติกรรมทางกายพฤติกรรมทางวจี ไม่ละเมิดไม่ผิด ก็ยังดีเพราะงั้นยังไงยังไงก็ กายกรรมวจีกรรมก็ยังมาจากจิต แม้ว่าจิตยังไม่ ยังไม่มีสภาวะ เป็นตัวสะอาด แต่ เป็นกิเลสอยู่ก็ตาม ก็รู้แล้วล่ะว่า เราอย่าฆ่าสัตว์นะ อย่าไปที่รุนแรงอะไรนะ ไม่ฆ่าหรือไม่รุนแรง อย่าไปทุจริตนะศีลข้อสอง ทุจริตนะ ศีลข้อสามระวังอย่าไปหลงรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส อะไรอย่างนี้เป็นต้น ส่วนศีลข้อสี่ก็วาจาศีลข้อห้าก็จิต มันทำให้รู้ความหมายและไม่รู้ว่าแล้วความหมายเหล่านั้นเรา มีพฤติกรรมหรือพฤติการ ที่เราเองมีจิตเป็นตัวประธาน มีเจตนา จนกระทั่งเจตนาเป็นอัตโนมัติ ไม่ต้องมีจุดมุ่งหมายไม่ต้องมาส่งสัญญาณไม่ต้องมาบังคับ ไม่ต้องมา ตั้งใจที่จะเป็นเลย แต่ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม แม้มีเหตุ มันชวนให้ฆ่า มีเหตุชวนให้ทุจริต มีเหตุชวนให้ หลงรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ก็ไม่ ก็ไม่ทำให้เรานี่ หลงปรุงแต่งอย่างเต็มที่ปรุงแต่งอย่างเต็มใจ ยังเข้าใจมีสติสัมปชัญญะ สังวร เฮ้ยอย่างนี้เป็นกิเลส มีหิริมีโอตตัปปะ เพราะว่ามีศรัทธาและก็มีตัวความรู้ในศรัทธานั้นแล้วต้องเป็นเบื้องต้น เพราะฉะนั้นจะเกิดกิเลสพวกนี้มีหิริ ตามสัทธรรมเจ็ด ถ้าคนที่มีแรงหรือการโอตตัปปะก็ยิ่งดี ก็จะห้ามได้ จะระงับได้ไม่ละเมิดไม่ทำ ไม่ละเมิดผิดศีลเด็ดขาด เป็นพหูสูตรเจริญไป มันก็จะมีคุณสมบัติหรือคุณธรรม ที่มันเกิดศรัทธาหิริโอตตัปปะพหูสูตร ผู้ที่มีปัญญามีสติ ก็มีวิริยะ ภาคเพียรเออทำอย่างนี้ถูกเว้ยเป็นสัจธรรมไว้ ผู้ที่มีศรัทธามีหิริมีโอตตัปปะมีพหูสูตรนี่แหละ ต่อการเป็นอยู่แล้วก็สัมผัสเราก็ไม่ละเมิด ที่ศีลพระพุทธเจ้ากำหนดไว้ข้อหนึ่งก็ตามข้อสองก็ตามข้อสามก็ตาม ข้อสี่ข้อห้าก็ตาม เออ คุณได้ปฏิบัติอย่างนี้เกิดผล ก็จะเกิดพลังงานในจิต เรียกสภาวะพลังงานที่มีความสามารถ มีทั้งความรู้มีทั้งความจริงของจิตที่ทำได้ มีทั้งความรู้ทั้งความจริงของจิตที่สามารถมีพลังทำสำเร็จไปได้ดียิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นก็คือฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ นี่คือความเป็นฌาน คือพลังงานของปัญญาพลังงานของความรู้ ที่มีธรรมฤทธิ์ ทำให้เราเจริญทำให้เป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้มีศีล เพราะฉะนั้นคำว่ามีศีล จึงไม่ใช่ว่า วันนี้วันพระไปไหนไปถือศีลถือศีลที่ไหนไปวัด แล้วก็ไปโสเลกันที่วัดจะกินจะไม่กินข้าวเย็น แล้วก็ หลับนอนกันไปตื่นเช้ามาก็เสร็จแล้วได้ไปถือศีลแล้วไป อุโบสถเลยนะไปอยู่วัดเลย กลับมาไม่ใช่ไม่ใช่ตามจารีตประเพณีแค่นั้น คุณจะไม่ไปวัดคุณจะปฏิบัติถูกต้องอย่างที่อาตมาว่าที่ไหนก็ตามแต่คุณอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ จริงๆก็อยู่ในชีวิตประจำวัน ชีวิตปกติสามัญแต่คุณทำได้ตรงตามที่อาตมา อธิบายแล้วว่าการปฏิบัติศีลหรือมีศีลคืออะไรอย่างไร ศีลทำให้เกิดฌานศีลทำให้เกิดปัญญา ฌานคืออธิจิต ศีลทำให้เกิดอธิจิตเกิดอธิปัญญา จนกระทั่ง ถ้ามันถึงที่สุดก็คือมารู้จักกิเลสลดกิเลสหรือดับกิเลสได้นั่นแหละศีล นะนั่นแหละศีล นี่ได้ขยายความคำว่าศีลอย่างสำคัญแล้ว ทุกวันนี้ไม่ไม่ไม่ได้มีการรู้อะไรรายละเอียดอย่างที่อาตมาพูดเนี่ย ที่อาตมาพูดนี่ไม่ได้เอามาจากตำรา แต่เอามาจากความเป็นจริง และความเป็นจริงนั่นก็คือที่อาตมาได้ปฏิบัติมาเป็นได้มีได้ แล้วเอามาพูดเนี่ยเอามาพูดของตนเองเอามาพูด ใครจะบอกว่านี่พูดไม่ได้ตรงตามพระพุทธเจ้าพูดจริงคำต่อคำไม่ได้ตรงตามพระพุทธเจ้าพูดหรอกอาตมาพูดตามอาตมานี่แหละใครฟังแล้วบอกเอออย่างนี้เขาท่าให้ดีให้เอา ถ้าใครเห็นว่าไม่ดีก็ไม่ต้องเอา เฮ้ยไม่ตรงกับพระเจ้าอืมเอาแล้วไป อ่า ทีนี้ ที่บอกว่าจะต่อ อ่าชาวพุทธ อ่าหรือว่าชาวโศก นะ พูดใหญ่นะบังอาจ บอกว่าจะเป็นผู้ที่จะมาสืบทอดศาสนาพุทธสืบทอดอะไรก็พูดไปหมดแล้วสืบทอดเนื้อแท้หรือแก่น ที่จะเป็นโลกุตระ ศีลลดกิเลสได้จิตลดกิเลสจริง ปัญญาทำให้กิเลสลดจริงวิมุตติกิเลสลดจริงๆ นี่คือสัจจะสรุปลงไปให้ฟัง นะ อาตมาทำมาถึงวันนี้มีคนปฏิบัติได้จริง เมื่อกี้ขึ้นต้นแล้วพระเจ้าอุบัติขึ้นมาในโลกองค์เดียว เสร็จแล้วท่านก็มีบารมีท่านก็พยายามให้คนอื่น ฟังปฏิบัติได้ปฏิบัติได้ จนเกิดผลเป็นโลกุตตรธรรมจนเกิดศาสนามาจนถึง สองพัน กว่าปีนี้ อยู่ แต่มันมาเสื่อมลงไปมากพอถึง สองพันห้าร้อย ปีถึงยุค สองพันห้าร้อย เสื่อมไม่เหลือโลกุตตรธรรมคือไม่เหลือธรรมะที่เป็นศาสนาพุทธ เป็นแก่นแท้เป็น สาระแท้ของพระเจ้าแล้ว นี่ไม่ได้พูดเล่นหรอกพูดจริงๆมีแต่ของแก้ วิมุตตินิพพานอรหันต์เก๊ๆกันนั้น ซึ่งอาตมาก็พูดไปอย่างจริงใจ พูดอย่างไม่เกรงใจ พูดอย่างบอกความจริงพูดอย่างสงสาร ที่เขาหลงผิดกันว่าเขาได้อรหันตผลได้อรหันต์ และก็เชื่อถือกันนับถือกันเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ยังมีคนนับถืออรหันต์เก๊ มากกว่าโพธิรักษ์อยู่ เดี๋ยวนี้ก็เถอะ ในชาวพุทธเมืองไทยเนี่ย ที่อาตมาทำงานมาห้าสิบสามปีนี้ได้คนที่มา เข้าใจ นะเข้าใจ เชื่อถือ ปฏิบัติตาม ไม่ได้เศษเสี้ยวของ อาจารย์ใหญ่ๆที่เขานับถือกันหรอก นะ อย่าว่าถึงไปขั้นที่จะเป็นอรหันต์พาไปได้นิพพานเหมือนเขาเชื่อมหาบัวเป็นต้น แม้แต่ไม่ได้เชื่อมหาบัว แค่ หลวงพ่อคูณเขาก็นับถือกันมากกว่าโพธิรักษ์เยอะ หลวงพ่อทวดเขาก็นับถือเยอะ หลวงพ่อทวดเก่งอะไร เหยียบน้ำทะเลจืด เออศาสนาพุทธดีไว้ ทุนเศรษฐกิจไปอย่างหนึ่ง ถ้าน้ำจืดไม่มีก็ให้หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดแล้วเอามากินใช้ โอ้ อย่างนี้เป็นต้น คือมัน มันไม่ ขออภัยนะอาตมาพูดไปแล้วเหมือนไปลบหลู่ ครูบาอาจารย์ที่เขานับถือบูชากัน นะ เหมือนไปลบหลู่ ไม่ได้ลบหลู่หรอก อาตมาอธิบายสัจธรรมให้ฟัง ไม่งั้นมันก็เลอะเทอะไปหมดเลย นะ มันก็ไม่เข้าแก่นเข้าสารอะไรเข้าเนื้อเข้า อะไรแท้ๆอ่า เพราะงั้นคนที่ปฏิบัติได้อย่างวันนี้เมื่อไม่มีอาตมานำแก่น นำโลกุตระที่อาตมามั่นใจว่าเป็นโลกุตระเป็นเช่นนี้ ประพฤติได้มีได้ จนพวกเราสามารถ ฟังเข้าใจมาปฏิบัติได้จริง เกิดองค์รวมตรงตามคำสอนเช็คได้ อาตมาอ้างอิงยืนยันว่า พวกเรามาถึงขั้นมีสารณียธรรมหก มีวรรณะเก้า มีพุทธพจน์เจ็ดอะไรพวกเนี้ย ที่อาตมาพูดนี่พวกเราเข้าใจนั้นว่ามีมันหมายถึงอะไรบ้าง ก็มันก็ยืนยันว่าอ๋อ ตรงตามพระอนุสาสนี ตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเนาะ เออคนมีศีลจริงๆศีลอธิบายไปแล้วเมื่อกี้นี้ มันเป็นอย่างนี้มี มีอธิจิตเนี่ยได้จิตมาจิตนำพาพวกคุณมา จิตของคุณได้ธรรมะบรรลุธรรมคุณจึงมาคุณไม่บรรลุธรรมคุณไม่มาหรอกที่นี่ไม่ได้มาพาให้ไปเป็นโลกธรรม ไม่ได้พาให้ไป แย่งชิงลาภชิงยศสรรเสริญโลกีสุขเป็นโลกีไม่ใช่ มันทวนกระแสมันคนละเรื่องกันมาหยุดมาทางนี้ตรงนี้ ไม่ได้ไปมีไม่ได้ไปมาเป็นคนโลกธรรมมาเป็นคนโลกุตระ ไม่ได้เป็นคนโลกิยะ อาตมาพูดนี่ถูกไหม คุณเข้าใจตัวเองไหม อ่า อ่านี่อาตมาก็ถามนี่คนข้างนอกเขาจะฟังอะไรฟัง คนเข้าใจศาสนาพุทธ ว่าเป็นอย่างไรสำนักนี้สอนเนื้อแก่นก็เป็นอย่างไร เขาก็สอนตามเขาเข้าใจ แต่ละเจ้าแต่ละเจ้าแต่ละสำนักก็เชื่อว่านี่แหละ เนื้อเนื้อแก่นแก่นของศาสนาเป็นอย่างที่อาจารย์หัวหน้าเจ้าสำนัก นำพาไป บางคนก็โอ้โหกว้างรู้มากเลยนะโอ้โห อย่าว่าแต่คำสอนพระเจ้าเลยคำสอนของอาจารยวาท วาทะของอาจารย์สอนก็มารวบรวมสอนพูดไปเต็มไปหมด จนไม่รู้ว่าเออแล้วแก่นสรุปลงไป ที่จะทำ มันยังไง มันก็ได้แต่รู้เต็มหูเต็มหัวหมดเลยนะ รู้เต็มหูเต็มหัวหมด พอรู้มากๆก็เขียนตำราก็ได้มากสาธยายก็มาก คนก็ เข้าใจง่ายเข้าใจว่าโอ้ช่างรู้ ธรรมศาสนาพุทธแต่ไม่รู้ว่าพุทธอะไรบ้างพุทธของอาจารย์ ต่างๆของเกจิอาจารย์ต่างๆของอรรถกถาอาจารย์ ของใครต่อใครที่มันเพี้ยนไปแล้วหรือไม่อะไรไปต่างๆนานามาเก็บสรุปรวมเอาไว้ ว่านี่ของพุทธนี่ก็ของพุทธนี่ก็ของพุทธ ยกตัวอย่างง่ายๆตื้นๆนี่ของพุทธเนี่ยนะ ของพุทธยังไง ยะทาวริวหาปุราปริปุเรติแล้วก็ทำท่าจอดน้ำอันนี้ก็ของพุทธนะ อาตมาก็ว่าเออ พระพุทธเจ้าเคยสอนเคยมีอะไรที่ไหน มันเปลี่ยนไปแล้วเขาไม่รู้จริงๆนะ ยังหยาดตรวจน้ำหยาดน้ำอะไรก็ตรวจนี่ยะทาวริวหาปุราปริปุเรนติกันเป็นนำคำของพระพุทธเจ้าด้วยยะถาวริวหาวริว ปริปุเรเป็นคำตรัสของพระพุทธเจ้าด้วยมาแอบอ้าง แล้วก็แต่งต่อใส่เข้าไป แล้วก็มาทำกันเป็นพิธีการ บอกว่าศาสนาพุทธอะไรวะไม่มีหยาดน้ำไม่มียะถา ไม่มียะถาสัพพีไม่ใช่ศาสนาพุทธ ถึงขั้นนั้นแหละ คนตื้นๆเผินๆเยอะ ใส่บาตรทำไมไม่มี ยถาสัพพีเลยวะ นี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวนี้ทวงแล้วแต่ก่อนนี้ก็ไม่ถึงขั้นที่จะ ไปใส่บาตรแล้วก็พระก็ต้องยถาสัพพีให้นะเพิ่งมามีไม่นานนี่นะ ไม่นานเนี่ย ไม่นานเนี่ย จะถึงห้าสิบปียังยังไม่ถึง นะ ไม่ถึงยี่สิบปีเนี่ย ไปบิณฑบาตกันแล้วก็มีต้องให้พรต้องสวดยถาสัพพี ไม่ถึงยี่สิบปีอย่างว่า เนี่ยมันคือเนื้องอกทั้งนั้น มันเป็นพวกมะเร็งศาสนาพุทธทั้งนั้น นะ ที่พูดนี่อย่านึกว่าเป็นเรื่อง เล่นเล่นเป็นเรื่อง ผิวเผินนะมันเป็นเรื่องชี้บ่งถึงความเสื่อม ของศาสนาพุทธ นะ อาตมาพูดหนักเลยนะพูดชัดเลยว่า ยังตรวจน้ำก็อยู่มีสิญจนยันนะมันไม่ใช่พุทธเลย มันเนื้องอกแท้ๆของศาสนาอื่น ถือ น้ำเป็นสื่อ ไปถึงวิญญาณล่องลอย ใช้บูชาจุดธูปเทียนบูชากันนี่ขึ้นไป นี่จะทำพิธีกรรมจะทำอะไรเรื่องธรรมะอะไรแต่ก็เริ่มต้นจุดเทียนธูปเนี่ยมันก็ไม่ใช่ศาสนาพุทธแล้ว นี่มันเครื่องชี้บ่งของความ หมดแล้วศาสนาพุทธ หมดแล้วนะฟังให้ชัดอีกที มันไม่ใช่อ่ะ ฟังอาตมาพูด ชัดเจนและมันแรง แล้วบอกว่าคนแสนคนนี้จะช่วยสืบทอดศาสนาพุทธ สองพันห้าร้อย ปีไหม คุณพูดก็ ก็ก็ก็จริง มันจะช่วยได้ไหมคนประมาณแสนคนนี้จะ สืบทอดไปถึงอีก สองพันห้าร้อย ปีถึง ห้าพัน ปีไหม อาตมาก็ว่าอาตมาจึงยังไม่ยอมตายจะให้มันได้มากกว่าแสนให้มันได้สักแสนหนึ่งคนแสนสองคนแสนสามคนให้ได้ เพิ่มไปอีก เท่าที่มันจะได้มากที่สุด กันเหนียวหรือว่าเผื่อพอไปเรื่อยๆ จริง นะ เราไม่ใช่พระพุทธเจ้าองค์เดียวท่านทำศาสนาพุทธมาได้จนถึงวันนี้ เรามาสืบทอด ก็ไปพูดต่อยอดต่อสืบทอดไปเรื่อยๆนะได้หรือไม่ได้เราก็ทำเต็มที่ นะอาตมา บอกแล้วพูดแล้วอาตมาเกิดมาสืบทอด เกิดมาต่อเชื้อศาสนาพุทธเจ้า นะโดยเฉพาะสืบทอดโลกุตตรธรรม เพราะมันไม่มีแล้วแล้วก็ยืนยันหลักฐานพระเจ้าตรัสไว้แล้ว ในอานิสงส์ว่ามันจะหมดไปโลกุตระไม่มี และก็จะมีสยังอภิญญามา อาตมาก็บอกว่าอาตมาเป็นสยังอภิญญามา สยังอภิญญาแปลว่าอะไรแปลว่าผู้มีมาเอง อาตมาก็มาประกาศว่าอาตมาไม่ได้มีอาจารย์ ชาตินี้เกิดมาไม่มีอาจารย์แล้วเอาอะไรสอนเอาที่มีในตัวเอง มีมาจากไหนจากชาติก่อนๆที่อาตมามีโลกุตตรธรรมแล้วจึงมาเทศลงไป บรรยายลงไปมันก็ไม่เหมือนที่เขาหลงผิดกัน มันก็ถูกแล้วนี่ ถ้าอาตมาบรรยายนี่ก็เหมือนที่เขาอธิบายอยู่อ้าวมันก็ไม่ได้เสื่อมอะไรนี่ อ่า มันก็ไม่เสื่อมแต่นี่มันไม่ใช่เขาไปคนละเรื่องเลยแล้วเขามาตีอาตมาด้วยว่าอาตมาผิดอ้าว มันก็ชัดเจนแล้วเนี่ย มันมันผิดแน่ไอ้นี่ถูกแน่ถ้าอาตมาผิดเขาถูกเขาก็เจริญอยู่อาตมาไม่มาถึงวันนี้หรอก ทำงานมามาถึงวันนี้หรอก อ้างพระไตรปิฎกก็ยิ่ง หักคออาตมาเองเลยมันจะไปเข้าได้ยังไง อ้างสาราณียธรรมหกอ้าง วรรณเก้าอ้างพุทธพจน์เจ็ดอ้างศีลสมาธิปัญญาอ้าง จรณะสิบห้าวิชาแปด มายืนยันอธิบายให้รู้ว่ามันลงกันนะ มันปฏิบัติลงกันนะ ตามคำสอนพระเจ้านั่นนะ ตรัสไว้อย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้ตรงกันไหม ลงกันได้ไหม มาสอบทานมา ตรวจตรามาให้คะแนนดูสินะ เพราะฉะนั้น อาตมามีหน้าที่ เพราะอาตมาก็พูดไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วว่าอาตมาเกิดมายังเกิดอยู่ยังไม่ยอมตาย และอาตมาก็บอกแล้วว่าอาตมาเป็นอรหันต์เป็นโพธิสัตว์ ตายปรินิพพานเป็นปริโยสารได้แล้วอธิบายไปจนหมดแล้วยืนยันหมดแล้ว แต่อาตมายังไม่ตายอาตมายังจะมาสืบทอดยังมาทำหน้าที่ ก็เพราะว่ามันเสื่อมจริง แล้วมันก็ฟื้นขึ้นมาได้จริง ฟื้นขึ้นมาได้จริง อาตมาตายไปพวกคุณก็ จะเลิกปฏิบัติตามที่อาตมาพาทำไหม แล้วก็ไม่ไม่ได้อย่างนี้จะคืออะไรมันก็ได้เลยว่ะ อาตมาว่าพวกคุณไม่ได้พูดเล่นหรอก พออาตมาตายปุ๊บแล้วคุณก็เลยจะกลับไปทำอย่างเถรสมาคมหมดเลย มันไม่เชื่อไม่เชื่อจริง ในใจจริงว่าคุณไม่ไม่เอาไม่ไป คุณก็ปฏิบัติเท่าที่ทำได้มีหมู่มีกลุ่มคุณจะรวมกันแน่น ถ้าอาตมาตายนะ จะรวมกันแน่นขึ้นกว่านี้ นะคือไม่รวมกันแน่นมันเดี๋ยวจะมา ถูกสักศึกศัตรู ตีแตกง่ายนะ นี่นี่เป็นปฏิภาณคนจะเข้าใจได้นะ อ้าวก็ขยายความกันพอสมควร